สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องไอเดียลงทุนครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลผลประกอบการ แล้วก็มีอัปเดตสำคัญสำคัญจาก Rocket Lab นะครับในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะคนที่ติดตามอุตสาหกรรมอวกาศอยู่แล้วนะคะ
ครับผม ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากเอกสารนำเสนอผลประกอบการที่ทาง Rocket Lab เขาเผยแพร่ให้นักลงทุนโดยตรงเลยนะครับ เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ เอกสารสดสดๆร้อนๆเลย
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นสำคัญจากเอกสารนี้กันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่ภาพรวมผลประกอบการ คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ก่อนเลยนะครับ ตัวเลขรายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ ร้อยยี่สิบสองจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐ
อืม
ก็คือเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ถือว่าเป็นไตรมาสที่เอ่อรายได้สูงสุดอีกไตรมาสหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจนะคะ คือการเติบโตเนี่ยมันมาจากทั้งสองส่วนธุรกิจหลักของเขาเลยค่ะ
อ๋อ ทั้งสองส่วนเลย
ค่ะ คือธุรกิจการปล่อยจรวดหรือ Launch นะคะ อันนี้ทำรายได้ไป สามสิบสองจุดเจ็ด ล้านเหรียญ แล้วก็ธุรกิจระบบอวกาศหรือ Space Systems เนี่ย อันนี้ทำรายได้ถึง เก้าสิบ ล้านเหรียญเลยค่ะ
โห Space Systems เยอะมาก
เยอะมากค่ะ หลักๆ เลยคือได้แรงหนุนมาจากสัญญาผลิตดาวเทียมล็อตใหญ่ให้กับ เอส ดี เอ หรือ Space Development Agency นะคะ แล้วก็มีธุรกิจขายชิ้นส่วนดาวเทียมด้วยค่ะ ที่กำลังไปได้ดีเหมือนกัน
แสดงว่าตอนนี้ไม่ได้พึ่งแค่ launch อย่างเดียวแล้วนะครับ สัดส่วน Space Systems นี่คือแซงไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ
แล้วถ้าดูพวกงานในมือหรือว่า backlog ณ สิ้นไตรมาสหนึ่งล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ตัว Backlog นะคะณสิ้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีมูลค่ารวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
พันล้านเหรียญ
ค่ะ ตัวเลขกลมๆนะคะ ก็แบ่งเป็น Space Systems ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Launch อีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ ก็สอดคล้องกัน
ก็คือสะท้อนภาพเดียวกันกับรายได้เลยค่ะว่าธุรกิจระบบอวกาศตอนนี้เอ่อเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ในภาพรวมของบริษัทแล้วค่ะ
อืมเอ่อม้างานหลักของเขาเนี่ยยังคงฟอร์มดีไม่มีตกใช่ไหมครับ
ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยค่ะสำหรับอิเล็กตรอนใน คิว หนึ่ง นะคะ ปล่อยสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้ง ห้า ภารกิจเลยค่ะ
โหร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าภารกิจ
ใช่ค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะ ยังโชว์ศักยภาพแบบทำสถิติ ปล่อย สาม ครั้งติดกันภายในเวลาแค่ สิบสาม วันเท่านั้นเอง
ฮะสามครั้งใน สิบสาม วัน
ใช่ค่ะ ถือว่าเร็วมากเป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาดจรวดขนาดเล็กได้แบบชัดเจนเลยค่ะ
โห อันนี้ถือว่าถี่มาก ๆ เลยนะครับ แสดงว่ากระบวนการทำงานของเขาการเตรียมการนี่คือคล่องตัวสุด ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ
แล้วจรวด แฮชเทล่ะครับ ที่ใช้ทดสอบความเร็วเหนือเสียง อันนั้นมีความคืบหน้าอะไรบ้างครับ
ตัว Hashtag ก็มีข่าวดีเหมือนกันค่ะ ได้รับสัญญาใหม่ๆ มาเหมือนกันจากลูกค้าสายความมั่นคงนะคะ มีทั้งจากกองทัพอากาศสหรัฐ แล้วก็กระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนะคะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ยังได้สัญญาปล่อยจรวดทดสอบครั้งแรกภายใต้โครงการที่ชื่อว่า M A C H T B สองจุดศูนย์ ด้วยค่ะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของ Rocket Lab จากหน่วยงานภาครัฐสำคัญสำคัญนะคะ
ครับผม แต่ว่าไฮไลท์จริง ๆ ของฝั่ง Launch ในไตรมาสนี้เนี่ย ผมว่าต้องยกให้กับจรวดนิวตรอนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ นิวตรอนนี่แหละค่ะ
จรวดขนาดกลางที่เขากำลังพัฒนาอยู่เห็นว่ามีข่าวใหญ่พอสมควรเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ข่าวใหญ่มาก ๆ เลยก็คือว่านิวตรอนเนี่ยได้รับเลือกให้เข้าสู่โปรแกรม National Security Space Launch หรือ N S S L Phase สาม Lane หนึ่ง ของกองทัพอวกาศสหรัฐค่ะ
N S S L Phase สาม Lane หนึ่ง
ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นเหมือนประตูสำคัญเลยนะคะ ที่จะเข้าไปสู่การแข่งขันชิงสัญญาปล่อยดาวเทียมด้านความมั่นคงในอนาคต
อืม
ถึงแม้ว่า Lane One เนี่ยจะเป็นการแข่งขันกันหลายเจ้าหน่อยนะคะ ไม่ได้การันตีสัญญาใหญ่ทันที แต่ว่าการที่ได้รับเลือกเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญมาก ๆ ที่แสดงว่าเทคโนโลยีของนิวตรอนเนี่ยได้รับการยอมรับในระดับสูงแล้วค่ะ
ครับ
แล้วนอกจากนี้นะคะยังได้สัญญาปล่อยจรวดจากห้องปฏิบัติการวิจัยกองทัพอากาศสหรัฐ หรือ A F R L อีกด้วยค่ะ
การได้รับเลือกเข้า N S S L เนี่ย มีความหมายยังไงในเชิงกลยุทธ์บ้างครับ นอกเหนือจากเรื่องเม็ดเงินในอนาคต
อืม มันคือ validation เลยค่ะ หรือเป็นการยืนยันว่า Rocket Lab เนี่ยมีศักยภาพพอที่จะเป็นผู้เล่นในตลาดปล่อยจรวดขนาดกลางถึงใหญ่ได้สำหรับภารกิจสำคัญสำคัญของชาตินะคะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยก็จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับตัวจรวดนิวตรอนอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของการพัฒนานิวตรอนเองนะคะ ก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะมาก
คืบหน้ายังไงบ้างครับ
ค่ะ อย่างการทดสอบเครื่องยนต์อะคิมิดิสนะคะ ตอนนี้เขาก็เพิ่มกำลังการทดสอบเป็น สอง เท่าแล้ว เพราะว่าเปิดใช้แท่นทดสอบที่ สอง ได้แล้ว
อ๋อ มีแท่นทดสอบเพิ่ม
ใช่ค่ะ แล้วก็การประกอบโครงสร้างจรวดทั้ง Stage หนึ่ง Stage สอง ก็เดินหน้าไปได้ด้วยดี รวมถึงการเตรียมฐานปล่อย Launch Complex สาม ที่เวอร์จิเนียด้วยค่ะ ให้พร้อมรองรับโปรแกรม N S S L โดยเฉพาะเลย
ฟังดูมีความคืบหน้าที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับสำหรับนิวตรอน ทีนี้ข้ามมาดูฝั่ง Space System บ้างครับ นอกเหนือจากเรื่องรายได้ที่เติบโตดีมาก ๆ แล้วเนี่ย มีอะไรเด่น ๆ อีกไหมครับ เห็นว่ามีดีลเรื่องซื้อกิจการด้วย
ใช่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ Rocket Lab กำลังอยู่ในกระบวนการเข้าซื้อกิจการ Mynaric ค่ะ ซึ่ง Mynaric เนี่ยเขาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการสื่อสารด้วยเลเซอร์ในอวกาศแล้วก็ในอากาศยานด้วยนะคะ
อ๋อ สื่อสารด้วยเลเซอร์
ใช่ค่ะ ถ้าดีลนี้สำเร็จนะคะ ก็จะเป็นการเสริมแกร่งให้กับ Rocket Lab อย่างมากเลย โดยเฉพาะในด้านการผลิตแบบครบวงจรที่เขาเรียกว่า vertical integration นะคะ
ครับ
คือจะทำให้ Rocket Lab สามารถนำเทคโนโลยีสื่อสารเลเซอร์เนี่ยมาใช้กับแพลตฟอร์มดาวเทียมของตัวเอง อย่างเช่นตัว Flatellite ได้เลยค่ะ
อืมหืมการสื่อสารด้วยเลเซอร์เนี่ยผมว่ามันเป็นเทรนด์สำคัญเลยนะของอุตสาหกรรมอวกาศยุคต่อไป
ใช่ค่ะกำลังมาแรงเลย
การที่ Rocket Lab มีเทคโนโลยีนี้เข้ามาอยู่ในมือนี่น่าจะสร้างความได้เปรียบได้เยอะเลยนะครับ
น่าจะอย่างนั้นเลยค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ของ Space Systems ล่ะ มีอะไรใหม่ ๆ บ้างไหม
ในไตรมาสแรกก็มีการส่งมอบยานอวกาศ Pioneer ลำที่ สาม ให้กับลูกค้าอย่าง Varda Space Industries ค่ะ
อ๋อ วาด้า ที่เขาทดลองผลิตยานในอวกาศ
ใช่ค่ะ เจ้าเดียวกันเลย แล้วก็ยังมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจด้วยนะคะ อย่างเช่นวิทยุสื่อสารตัวใหม่ชื่อ Frontier อันนี้ออกแบบมาสำหรับภารกิจในห้วงอวกาศลึกโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์แบบใหม่ชื่อว่า Star Array ค่ะ อันนี้เขาเคลมว่าผลิตได้เร็วขึ้น แล้วก็ปรับแต่งให้เข้ากับภารกิจต่างๆ ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
โอ้โห มีของใหม่ออกมาเรื่อย ๆ เลยนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการปรับโครงสร้างองค์กรใช่ไหมครับ อันนี้คือยังไงครับ
ค่ะ อันนี้เป็นการปรับโครงสร้างภายในองค์กรนะคะ โดยเขาจะมีการจัดตั้งบริษัทแม่แห่งใหม่ขึ้นมา ชื่อว่า Rocket Lab Corporation ค่ะ
Rocket Lab Corporation
ใช่ค่ะ ให้มาแทนที่บริษัทเดิมที่จดทะเบียนในตลาดปัจจุบัน คือ Rocket Lab ยู เอส เอ Incorporated นะคะ คาดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลประมาณวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ค่ะ
แล้วจะมีผลกระทบอะไรกับผู้ถือหุ้นเดิมไหมครับ
อ๋อ ไม่เลยค่ะ อันนี้เขาเน้นย้ำเลยว่าจะไม่มีผลกระทบใด ๆ ต่อสิทธิ หรือว่าจำนวนหุ้นของผู้ถือหุ้นเดิมเลยนะคะ แล้วก็ticker ในตลาดหุ้นก็ยังคงใช้ rklb เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
อ๋อ ก็คือเหมือนเดิมแค่ปรับโครงสร้าง
ใช่ค่ะ เป็นการปรับเพื่อให้โครงสร้างมันเหมาะสมกับการเติบโตในอนาคตของบริษัทมากกว่าค่ะ
เข้าใจครับ แล้วแนวโน้มในไตรมาส สอง ที่กำลังจะมาถึงนี้ล่ะครับ บริษัทเขามองไว้อย่างไรบ้างครับ
สำหรับ คิว ทู สองพันยี่สิบห้า นะคะ เขาคาดการรายได้ไว้ว่าจะอยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
อืม ก็ดูดีขึ้นจาก คิว หนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็คาดว่าอัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin เนี่ยก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่าในส่วนของ adjusted EBITDA หรือกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษีค่าเสื่อม แล้วก็ค่าตัดจำหน่ายที่ปรับปรุงแล้วนะคะ อันนี้ยังคาดว่าจะขาดทุนอยู่ราวๆ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ล้านเหรียญค่ะ
อ๋อ ยังขาดทุนอยู่
ใช่ค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆ เลยก็มาจากการลงทุนอย่างต่อเนื่องในโครงการนิวทรอนนี่แหละค่ะ ที่ยังต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างเยอะอยู่
ครับผม ก็เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตนะครับ
ใช่ค่ะ มองระยะยาว สรุปภาพรวม คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ของ Rocket Lab จากเอกสารที่เราดูกันมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าบริษัทกำลังมีโมเมนตัมที่ดีเลยทีเดียว
ค่ะ ดูดีเลยค่ะ
ทั้งเรื่องรายได้ที่โตต่อเนื่อง ความสำเร็จของจรวดอิเล็กตรอนนะคะ การได้สัญญาสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะจากฝั่งความมั่นคงเนี่ยน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ สัญญา เอ็น เอส เอล นี่ถือว่าสำคัญมาก
แล้วก็ความคืบหน้าที่ชัดเจนมาก ๆ ในการพัฒนาทั้งตัวจรวดนิวตรอน แล้วก็ฝั่ง Space System รวมทั้งการเดิมพันครั้งใหญ่อย่างการเข้าซื้อไมนาริกด้วย
ใช่ค่ะ ภาพรวมถือว่าดูแข็งแกร่งนะคะ แต่ว่าก็มีคำถามสำคัญที่นักลงทุนอาจจะต้องจับตาดูกันต่อไป
คือเรื่องอะไรครับ ก็คือเรื่องการลงทุนมหาศาลในนิวตรอนนี่แหละค่ะ แล้วก็การเข้าซื้อไมโนริก ซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้เงินทุนจำนวนมากเลย
ครับ
คำถามก็คือว่าการลงทุนเหล่านี้เนี่ยจะสามารถสร้างผลตอบแทน แล้วก็ขับเคลื่อนการเติบโตให้กับ Rocket Lab ได้จริงตามที่เขาคาดหวังเอาไว้หรือเปล่า
อืม ท่ามกลางการแข่งขันที่ก็ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ การแข่งขันในอุตสาหกรรมอวกาศตอนนี้นี่นับวันยิ่งดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทาย Rocket Lab ในระยะต่อไปเลยค่ะว่าจะทำได้สำเร็จไหม
ครับผมก็น่าติดตามมาก ๆ เลยนะครับ เอาละครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ก็มาจากเอกสารนำเสนอผลประกอบการไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบห้า ของ Rocket Lab โดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่น่าจะเก็บไปคิดต่อกันสำหรับนักลงทุนก็คงเป็นเรื่องที่ว่า การเดิมพันครั้งใหญ่ของ Rocket Lab กับจรวดนิวตรอนและการเข้าซื้อใหม่ในริกเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและคุ้มค่าในระยะยาวสำหรับบริษัทหรือไม่
อืม น่าคิดค่ะ
เมื่อเทียบกับความเสี่ยงต่างๆ แล้วก็คู่แข่งในตลาดที่ก็เอ่อมีแต่รายใหญ่ ๆ แล้วก็รายใหม่ ๆ ที่น่ากลัวเข้ามาเรื่อย ๆ นะครับ ก็คงต้องลองพิจารณาและติดตามกันต่อไปครับ
ค่ะ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลมาก ๆ เลยนะครับ
ยินดีค่ะ
และขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานไอเดียลงทุนด้วยนะครับ
ค่ะ
และถ้าหากอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติมนะครับ ก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุน เพื่อที่จะไม่พลาดสิทธิพิเศษต่างๆ แล้วก็เนื้อหาดีๆก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนเพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ